สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นคลิปสุดท้ายของการวาดกราฟในพิกัดเชิงขั้วนะครับ โดยที่เรามีสมการก็คือ r เท่ากับสองไซน์สองเซตาก่อนอื่นเรามาทดสอบการสมมาตร การทดสอบการสมมาตรกับจุดขั้วก็จะมีวิธี ทดสอบสองอย่างนะครับ เข้าเพียงข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าสมมาตร ถ้าไม่เข้าเลยก็จะไม่สมมาตร การทดสอบการสมมาตรกับจุดขั้วด้วยวิธีที่หนึ่งแทน r ด้วยลบ r นะครับ ขณะที่ตัวอื่นคงเดิมตัวนี้ไม่ใช่สมการเดิม ดังนั้นยังสรุปไม่ได้ต้องทดสอบวิธีที่สอง วิธีถัดไปแทนเซตาด้วย i บวกเซตาสองคูณเข้าไปเท่ากับสองไซน์สองพายบวกสองเซตาซึ่งการเพิ่มมุมเข้าไปสองพายมันกลับมาที่เดิม ก็จะเท่ากับสองไซน์สองเซตาซึ่งเป็นสมการเดิมดังนั้นกราฟสมมาตรกับจุดเชิงขั้วต่อไปนะครับ ทดสอบกับทดสอบสมการนี้กับการสมมาตรแกนเชิงขั้วแทนเซตาด้วยลบเซตาสองไซน์สองเซตาเป็นลบเซตาเท่ากับสองไซน์ลบสองเซตาเราใช้คุณคุณสมบัติว่าไซน์ลบ a เท่ากับลบไซน์ a นะครับ ตัวนี้ก็จะดึงลบออกมาได้ คุณสมบัตินี้ไม่เหมือนของคอสนะครับ อย่าเอาไปสับสนกันคอสนี่คอสลบ a เท่ากับคอส a จะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ไม่ใช่สมการเดิมต่อไปนะครับ ลองมาทดสอบด้วยวิธีที่สองนะครับ แทน r ด้วยลบ r แทนเซตาด้วย i ลบเซตาเท่ากับสองไซน์ข้างในเป็นสอง i ลบสองเซตาสองพายวนกลับมาหนึ่งรอบนะครับ กลับมาที่เดิมก็คือลบสองเซตาเท่ากับสองไซน์ ลบสองเซตา ซึ่งเท่ากับลบสองไซน์สองเซตา ซึ่ง เอา ลบหนึ่งหารตลอดจะได้ r เท่ากับสองไซน์สองเซตา เป็นสมการเดิม ดังนั้นกราฟสมมาตรกับแกน เชิงขั้ว ถัดไปเราอาจจะใช้ข้อเท็จจริงว่า มันสมมาตรสองอย่างแล้วมันจะต้องสมมาตรกับอย่างที่สามด้วยนะครับหรือจะทดสอบตรงๆเลยก็ได้นะครับการทดสอบกับ เส้นตรงเซตาเท่ากับพายส่วนสอง สอง r เท่ากับสองไซน์สอง เซตา ทดสอบดูนะครับ r เท่ากับ สองไซน์ คูณกับสองพายลบเซตาจะ ด้านขวานะครับจะคล้ายๆกับ เมื่อกี้เลยนะครับมันจะได้ออกมาเป็น ลบสองไซน์ สอง เซตา ทำมาเหมือนเมื่อกี้นะครับสำหรับด้านขวาซึ่งไม่ใช่สมการเดิม ถัดไปลองวิธีที่สองแทน r ด้วยลบ r แทนเซตาด้วยลบ เซตา เป็นสองไซน์สอง ลบ เซตา ซึ่งเท่ากับนะครับทำเร็วๆก็จะได้เป็น ลบสองไซน์สองเซตาดังนั้น r เท่ากับสองไซน์สองเซตาเป็นสมการเดิม ดังนั้น กราฟสมมาตร กับเส้นตรง เซตาเท่ากับพาย ส่วนสอง ถัดไปเราจะดูความเป็นคาบของฟังก์ชันนะครับสองไซน์สอง เซตาซึ่งเราทราบว่านะครับ ถ้าเราบวกข้างในด้วยสองพายเข้าไป ตัวนี้กลับมาที่เดิมดังนั้นฟังก์ชันเท่ากันแต่ว่าฟังก์ชัน นะครับตัวข้างในอยู่ในรูปสองเท่าของมุมตัวนี้จัดให้อยู่ในรูปสองเท่าของมุมก่อน เป็นสองไซน์ สอง พายบวกเซตา แสดงว่าในการที่เราเอาพายบวกกับเซตานะครับจะกลับมา จะได้เท่ากัน แสดงว่าค่าของเราก็คือ พายนะครับ ตัวนี้เทียบตัวนี้เป็นเซตาตัวนี้เป็นพายบวกเซตา เพิ่มเซตาอ่าเพิ่มพายให้กับเซตา ได้ ฟังก์ชันเดิมนะครับดังนั้นค่าก็คือพาย พอคาบเท่ากับพายแล้วนะครับในสองรูปก่อนไม่ได้พูดเรื่องนี้คือเราไม่ต้องไป พิจารณามุมทั้งหมดก็ได้เราสามารถพพิจารณามุมตั้งแต่ศูนย์ถึงพายเพราะว่าพอพ้นพายแล้วมันกลับมาที่เดิมนะครับมันกลับมาที่เดิมและอีกอย่างคือกราฟของเรามันมีความสมมาตร สมมาตรหลายแบบด้วยนะครับในการพิจารณาเซตา ตั้งแต่ศูนย์ถึงพายนะครับมันก็ ด้วยการที่เรามีแกนสมมาตรต่างๆเราก็จะได้กราฟที่หลุดนะครับดังนั้นเราจะพิจารณาเฉพาะมุมเซตาตั้งแต่ศูนย์ถึงพายนะครับ ตอนนี้เราก็จะจะพิจารณานะครับจะพิจารณา เซตา เซตามีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงพาย ถัดไปนะครับ r เท่ากับศูนย์ ก็ต่อเมื่อ r เท่ากับ สอง ไซน์สองเซตาเท่ากับศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเท่ากับศูนย์เป็นอะไรได้นะครับ เราก็จำได้ว่ามันก็คือนะครับ มันก็คือไซน์ เช่น ไซน์เป็น ศูนย์นะครับหรือไซน์ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือไซน์พายนะครับ ไซน์พายเลยดังนั้น ตอนนี้เราเนื่องจากเรา พิจารณาศูนย์ถึงพายนะครับมันมีสองค่า พอดีที่ทำให้ตัวนี้เป็นศูนย์นะครับก็ นั่นคือนะครับ จะได้ เซตาเท่ากับศูนย์กับพายส่วนสอง ถัดไปนะครับจงหา ช่วงของ r ที่ มีค่าต่ำสุด ซึ่ง ตัวนี้เนาะมันต่ำต่ำสุดเมื่อเป็นลบหนึ่งก็จะทำให้ตัวนี้เป็นลบสองนะครับ ก็คือลบสองเกิดขึ้นเมื่อ ไซน์สองเซตา ไซน์สองเซตาเท่ากับลบหนึ่งไซน์สองเซตาเท่ากับ ลบหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยเนาะวงกลมหนึ่งหนึ่งหนึ่งหน่วยมัน มันไป รัศมีไป ด้านไหนที่จะทำให้ มันได้ค่า y เป็นลบหนึ่ง ก็คือตรงนี้นะครับ คือส่วนนี้ ส่วนลงข้างล่างนี้ซึ่งมันหมุนก็คือ สาม อ่า สามส่วนสองพายนะครับสามส่วนสองพาย สองเซตาเท่ากับสามส่วนสองพายตัวนี้ เซตาก็จะเท่ากับสามพายส่วนสี่ ค่าสูงสุดของ r คือ เมื่อตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับเมื่อตัวนี้เป็นหนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเกิดขึ้นเมื่อ ไซน์สองเซตาเท่ากับ หนึ่งนะครับ ไซน์อะไรใน ไซน์สองเซตานะครับ เมื่อกี้เราใช้วงกลมหนึ่งหน่วย เหมือนกันนะครับ y ค่า y จะเป็นศูนย์เมื่อไหร่ก็ค่า y จะเป็นหนึ่งเมื่อตรงนี้เนาะ ตรงตรงนี้ก็ก็คือมุมเป็น เก้าสิบ หรือพายส่วนสองนะครับสองเซตาเท่ากับพายส่วนสองก็คือ เซตาเท่ากับ เกิดขึ้นเมื่อ คราวนี้นะครับ เนื่องจากกราฟสมมาตรทั้งสามอย่างนะครับจึงพิ พิจารณาวาดกราฟเฉพาะใน quadrant ที่หนึ่งได้นะครับ quadrant ที่หนึ่ง แล้วมันกลับมาเป็น โอเค นะครับใน quadrant ที่หนึ่งมันก็จะได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสองนะครับศูนย์ถึงพายส่วนสองเรียบร้อยแล้ว ใน quadrant ที่ อื่นนะครับมุมอื่นนะครับที่อยู่ quadrant อื่นมันก็จะมีความสมมาตรกับ quadrant ที่หนึ่ง คราวนี้นะครับที่มุมศูนย์ ที่มุมศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์ พอเป็นพายส่วน สามนะครับ อ่าโทษเป็นพายส่วน หก ตัวนี้มีค่าสูงสุดเมื่อเป็นพายส่วนส่วนสี่ เนาะตัวนี้จะเป็นมีค่า สอง กับพายส่วนสี่ กราฟมันถ้ามุมจากศูนย์เนาะ จากศูนย์แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึง พายส่วนสี่นะครับ เพราะมันสูงแล้วนะครับพอมาเป็นพายส่วนตัวอย่างเช่นเป็นพายส่วน ตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ อย่างสมมติเป็นพายส่วนสามก็จะกลับมาที่เดิม กลับมา มันก็จะวนกลับมานะครับ ค่าของพายส่วนสามกับพายส่วนหก พายส่วนหกกับพายส่วนส่วนสาม r จะเท่าๆกันจากการแทนค่านะครับรูปร่างมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับแล้วเราทราบว่ามันกลับมาเป็นศูนย์นะครับเมื่อเป็นพายส่วนสองก็คือ วกกลับมา เรื่อยๆ r ลดนะครับจนกระทั่งพายส่วนสองกลับมาเป็นศูนย์ พอได้ตัวตัวนี้นะครับ อันนี้จากการสมมาตรทั้งสามนะครับ จึงได้กราฟ ครับพอได้กราฟตรงนี้แล้วเนาะมัน เนื่องจากมันสมมาตรกับ แกนพายส่วนสองนะครับแกนเซตาเท่ากับพายส่วนส่วนสองมันก็จะมีตรงนี้และสมมาตรกับแกนเชิง ขั้ว ด้วยนะครับมันก็จะมีภาพสะท้อนลงมาตรงนี้ ก็เป็นงาน จบ เกี่ยวกับเรื่องของการ ของการวาดกราฟในพิกัดเชิงขั้ว นะครับเราก็ในคลิปหน้าเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่ในคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ